สวัสดีครับ มาพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้ผมก็ยังใช้งานเจ้า Sally Da Vinci อยู่เหมือนเคยนะ ในเกมเล่นเองครับ แต่มีการปรับเปลี่ยนนิดนึงคือเอาโกคิลองมาเล่นเป็นเกมเล่นเองดูบ้างครับ ในเกมตั้งรับผมเพิ่งจะปรับเป็นดาวินชีกับโกคินะครับ เมื่อคลิปที่แล้วนะเดี๋ยวไปดูผลงานเกมตั้งรับกันสักนิดหนึ่งนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง โอ้โห ชนะ สี่ทีติดเลยนะครับ อ่ะหลังจากที่เล่นมีห้าทีนะครับอ่ะเดี๋ยวลองไปดูกันสักตาสองตาดูนะครับ แบบออโต้เลยนะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ โอ้โห ทีมฝั่งตรงข้ามตัวค่อนข้างจะโหดครับ แต่ทีมของผมก็ ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะ มีคนสอบถามเรื่องของเกมตั้งรับนะครับ ว่าจัดยังไงให้มันโหดนะ คืออย่างแรกเอาจริงๆ มันก็ต้องมี Ranger ตัวโหดด้วยนะครับ แต่ผมเนี่ยจะเน้นไปที่ตัวที่มีความถึกสูงนะครับ เน้นไปตัวที่มีความถึกสูงนะครับ แล้วก็ ถ้า Ranger ที่ไม่ถึกเนี่ย ก็จะต้องมี buff อมตะอ่ะผมจะเน้นตัวแบบนี้เป็นหลักเลยนะครับ อ่าแล้วก็ต้องมีตัวที่ทำ damage ด้วย skill ปั่นป่วนด้วยนะครับ อ่ะก็น่าจะเห็นผลแล้วนะ โดนทนาย stun ครับ โดนอ่าแซนกิฟข้ามนะครับ ตัวดาวินชีนี่ครับก็โคลนนิ่งมาเยอะแยะมากมายนะครับบราวโยมิก็โคลนนิ่งได้นะอ่ะดูท่าทางน่าจะเจ๋งอยู่ไม่น้อยนะครับ ตั้งรับนี่คือชนะมา สี่ที ห้าทีเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูเกมเล่นเองกันบ้าง คือสัปดาห์นี้น่าจะสู้กันสนุกสนานนะ โดยเฉพาะปลายสัปดาห์นะครับอ่ะคนนี้รู้จักกันนะ อ่าช่วงปลายสัปดาห์นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ พี วี พี เนี่ยน่าจะเล่นกันหนักมากขึ้นเอ่อคนที่ยังไม่ได้ไต่หอคอย น่าจะไต่หอคอยเอาอ่าขนลุงฟรีนะครับมาเล่นนะครับ ก็ น่าจะสู้กันเยอะนะ อันดับคือถ้าไม่แน่จริงเนี่ยน่าจะมีร่วงอยู่เหมือนกันนะครับ โอ้โห ดูทีมนี้นะ master นะครับ เพียบเลยอ่ะเดี๋ยวผมลองของดูหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเขาใช้ตัวของเจ้าเซลลี่คีหานมาสองตัว คือกะว่ามีป้อมบึ้มแน่นอนหรือเปล่านะ อ่ะแต่ว่าบราวโยมิไม่ได้เป็น master นะครับโอ้โหแต่มีมูนุยาง ทีมนี้ผมจะสู้ได้ไหม อ่ะเดี๋ยวลองมาดูกันครับอ่ะวันนี้มีกันอยู่แค่ แปดคนนะ เพราะว่าเพิ่งจะเล่นก่อนหน้านี้ไม่นานมากนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูกันครับ คือผมมีอ่าทนายนะครับ นี่มีทนายนะครับ มีตัวของ แชมเปญนะครับ มันก็ยืนไม่ได้หรอกนะ คือมันจะได้ผลในเกมเล่นเองเนี่ย เพราะว่าตัวข้างหน้าต้องดันไปไกล อันนี้ผมเคยทำคลิปให้ดูแล้วว่าเอ่อถ้าคิดจะเอามาใช้เป็นเกมเล่นเองเนี่ย ต้องปล่อยหลังๆ คือที่ปล่อยออกมาเนี่ย มันจะตายไว คือผมว่าเขาน่าจะใส่เกียร์แบบตีแรงๆเลยนะ อันนี้คือเขาคงจะหวังผลเลยนะครับว่าจะแบบเปิดเกมมายิงป้อมบึ้มไวนะ เออ น่าจะดูคลิปมาจาก TKrangers หรือเปล่านะครับ อ่ะพัดมาก็พัดกลับนะครับ แล้วก็ต้องรีบยิงเข้าป้อมนะ เพราะว่านี่ครับ ตัวติดความสามารถ hyper กันน้ำแข็งเนี่ย ก็ยังถือว่าติดดีนะ เวลาที่ปล่อยตัวออกมาเยอะๆนะครับ ตัวเซย่านะครับบราวชินจินะครับ แล้วก็เอ่อบิวครับ อ่ะนี่เกมเล่นเองใช้ได้อยู่นะ อ่าอีกฝั่งหนึ่งตัว master เพียบเลยนะครับ ขออย่างเดียวครับ ยื้อให้ได้จนกว่าบอทจะพัดก่อน ถ้าเขาพัดก่อนปุ๊บเนี่ย โอกาสชนะสูงมากนะครับ ถ้าเกิดยื้อไปแล้วแบบบอทไม่ยอมพัด อันนี้มีโอกาสที่เราจะจุกได้อยู่เหมือนกันนะอ่ะเดี๋ยวขอดูเกียร์เขาสักนิดหนึ่งนะครับ ก็ใส่เป็นเชิงๆโอ้ยใส่ตีแรงอย่างเดียวใส่งี้ไม่ดีไม่ดี ต้องใส่ตามที่ผมบอกนะ อ่าทำคลิปให้ดูไปแล้วนะครับสำหรับคนที่จะหวังผลนะครับ ให้มีป้อมบึ้มเกิดขึ้นนะครับ เจอทีมบาร์บาร์บีคิว กับโยมิ master เนี่ย ผมไม่ค่อยอยากจะเล่นนะ ค่อนข้างจะเห็นผลจริงๆนะครับ อ่ะมาดูทีมนี้ครับคีริว master กับมาจิมะ master นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับ ตัวของซันกิฟเนี่ย ของเขาเป็นแค่เวลร้อยสี่สิบจริงๆว่าเวลร้อยสี่สิบนี่ก็โหดแล้วนะตัวซันกิฟนะครับ แต่ผมเนี่ยทำ master เพราะว่า กบมันเหลือโควต้าหนึ่งตัวนะครับ แล้วก็คิดว่าในเกมตั้งรับเนี่ย มันน่าจะ ช่วยได้ดีขึ้นนะครับ อ่าเกมนั่นเองนี่ก็อาศัยนะครับว่าเผื่อมันจะ ข้ามไปนะอ่ะเดี๋ยวดู ดาวินชีกันสักนิดนึงว่ามันจะมีการ โคลนนิ่ง ตัวฝั่งตรงข้ามมาใช้บ้างหรือเปล่านะอาโคคิก็มาช่วยทำ damage ครับ โอ้โห โดนคลิไม่อีกแล้ว ไม่นะ ไม่นะ โดนคลิแบบนี้หน้าไหม้เลยครับ ก็ยื้อก่อนครับ ยื้อก่อน อ่ะยื้อก่อน ยื้อให้ถึงที่สุดนะ โอ้โหซันกิฟเฮ้ย นี่มันโคลนเราไปหรือว่ามันใช้ตัวเวลร้อยสี่สิบเนี่ย ข้ามมาถึงหน้าป้อมเลยครับ โหดมากนะ อ่ะผมก็จะยื้อ อย่างเดียวเลยครับ ยื้อจนตัวหมดนะ เฮ้ย ไม่ไหวแล้ว โอ้โห ดู เนี่ยครับ คือถ้าเกิดกองหน้าเขามีตัวคริอย่างที่ผมบอกเนี่ย มันจะคริแบบป้อมเลือดลดไวมาก อ่ะ รอบนี้จะไหวไหมเนี่ย ดูนะครับว่าเลือดป้อมลดไปแป๊บเดียวนะ เหลือ หกสิบหกเปอร์อ่ะรอบนี้ผมไม่ไหวแล้ว กองหน้าเขาเป็นทางคริเลยนะครับ ที่ผมบอกนะว่าอ่าบราวชินจิกับมาจิมะเนี่ยก็โหดแล้ว พอมีคิริวนะครับ ไป buff เพิ่มตีเร็วตีแรงนะ แล้วก็โซนิกนะครับ buff ตีเร็วนะ มันก็จะ เนี่ยครับคริกันแป๊บเดียวโหดมากโหดมากจริงๆเออผมถึงสอนทางคริอยู่เรื่อยๆนะครับว่าเฮ้ยมันค่อนข้างจะโหดนะสำหรับคนที่มีตัวเจ๋งๆนะครับ อ่ะมาเป็นทีมนี้อ่าบราวชินจินะครับกับคาริน ก็ถ้าเกิดแค่สองตัวนี้ยังไม่ค่อยเท่าไหร่นะ เออไม่มีตัว buff เพิ่มตีเร็วตีแรงนะครับ ถ้ามีปุ๊บนี่คือแป๊บเดียวเลยครับผมบอกเลย เพราะว่าเกียร์ที่ใส่กันอยู่ในปัจจุบันเนี่ย การไม่ค่อยจะอยู่หรอกนะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับรอบนี้คือ ต้องใบเยอะๆหน่อยผมมีตัวใบเพียบเลยครับ ดารุมะอ่ะดารุมะมาจากไหนฟาดโคลนิ่งมาเพียบเลยเฮ้ยไม่ได้ละเลยไม่ได้ละ อย่างนี้ไม่ดีแล้วครับ ให้เขาเกาะกลุ่มกันอย่างนี้ตัวใบยังไม่ทันทำงานเลยนะอ่ะยิงเข้าไปครับยังไม่ต้องแช่ครับเพราะว่ากองหน้าเนี่ยวิ่ง ประชิดได้อยู่นะครับ อ่ะไม่ไหวละแบบนี้เดี๋ยวเขาคลิแล้วดันออกมานะครับ ผมต้องทำลายกลุ่มครับตัดสินใจเลยครับเป็นการตัดสินใจเลยนะ เฮิบมาเยี่ยงมา โอ้โหมามากันเป็นฝูงเลยสิครับ งานนี้ จะรอดไหม เฮิบ อมตะอ่ะดันหน่อยดันหน่อยอ่ะดันได้ดันได้นี่ครับถ้าซันกิฟข้ามโอ้โหแล้วเราโคลนนิ่งตัวมาเพียบเลยครับบราวชินจีนะครับเจ้าอัยการ เอ็ดเวิร์ดไมล์นะครับ อ่ะรอบนี้น่าจะน่าจะทะลุได้ครับเพราะว่า นี่ครับ หลายๆคนเจอแบบนี้นะไปดันหน้าป้อมเขาแต่ว่าดันไม่หนักพอนะครับต้องมีตัวเยอะๆนะครับ นี่ดันไม่หนักพอ เละเลยครับนี่ครับโอ้โหพลิกเกมอีกแล้ว อ่ะวันนี้เล่นสี่แพ้ไปแค่หนึ่งเท่านั้นนะครับ ก็ส่วนใหญ่ผมจะแพ้ทีมทางครินะครับสองอย่างเลยหลักๆที่ผมแพ้หนึ่งคือแพ้ทีมทางครินะครับสองแพ้ทีมทางความสามารถ hyper สองอย่างนี้คือคือหลังๆผมจะเล่นยื้อเป็นหลักแล้วอะพอเจอแบบนี้ปุ๊บสู้ไม่ได้นะครับสู้ไม่ได้เลยจริงๆนะก็เกือบๆอยู่เหมือนกันนะ อ้าวผมเล่นไปกี่รอบแล้วเนี่ย เล่นไปสามรอบหรือเปล่าทำไมเมื่อกี้ขึ้นมาไม่ครบ โอ้ตัวเขาค่อนข้างจะ ก็ก็ดีนะถือว่าดีนะครับอ้าวทำไมวันนี้ผมเล่นไปแค่นี้ อ่ะยังเหลืออีกรอบหนึ่งเอาแล้วไง สติไปหมดแล้วนะครับซาตังยังอยู่อย่างเดียวนะ อ่ะมาเจอกับ ทีมนี้ครับ จัดมามาจิมะ master คือเราจะสังเกตเห็นได้ว่า ผู้เล่นนะครับที่อยู่ master สองขึ้นไปเขามักจะทำมาจิมะเป็น master นะครับคืออย่างที่ผมบอกว่า Ranger ประมาณนี้มันหายากเรารอตัวในอนาคตมา combo นะครับซึ่ง ไอ ดี หลักผมไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปปั้น ไอ ดี รองขึ้นมาใช้นะครับมีมีน้องๆบอกว่าพี่ไปดูแล ไอ ดี รองหน่อยนะตกหลีกไปไกลแล้วนะครับคือไม่ได้เล่นเลยครับ คือหลังๆเนี่ยผมมาเล่น ไอ ดี หนึ่งนะครับ ไอ ดี สามก็เริ่มจะไม่ค่อยไม่ค่อยได้เล่นละ คือพอไปทำ ทำเกม Line Brown Story นะครับเริ่มเลยนะ อ่ะผมพัดก่อนครับเพราะว่าเขา ดันกลับเข้ามาค่อนข้างจะโหดมากเฮ้ยอย่าทะลุออกมานะ โอเคไม่มีตัวทะลุออกมานะครับก็ นี่เลยครับ อัดคาป้อมเลยครับ อ่ะเรียบร้อย ชนะได้เพราะว่า ตอนที่เขาโดนพัดไปเนี่ยเขาโดน stun กันนะกองหน้าเขาเนี่ย ถือว่าโชคดีนะครับถ้าไม่โดน stun ไปเนี่ย เมื่อกี้วิ่งทะลุติดความสามารถ hyper ออกมาแน่นอนนะ อ่ะเรียบร้อยเลยครับ พลิกเกมได้อีกรอบนี่มาจิมะมา เกือบแพ้อยู่เหมือนกันนะเมื่อกี้เห็นได้เลยนะครับว่าเขาเนี่ยดันเข้ามาจนแบบไม่ไหวแล้ว มันไม่สามารถยื้อได้นะครับถ้าเกิดเราเจอบอทโหดมากแบบมาถึงเนี่ยปล่อยตัวออกมายุบยับยุบยับแล้วก็ skill แบบคลิกคลิกคลิกเข้าป้อมอ่ะเราไม่มีวิธีทางแก้เลยนะครับสมมุติว่าเรากดแช่แข็งเนี้ยแล้วก็ลงลูกไฟเนี่ยเราไม่สามารถฆ่าเขาได้หมดนะแล้วก็โดนดันป้อมต่อนะครับวิธีแก้ทางเดียวคือต้องพัดกลับนะครับแล้วก็ freeze น้ำแข็งนะยิงลูกไฟนะครับแล้วก็รัวลูกไฟนะครับแล้วก็ยิงขีปนาวุธเออประมาณเนี้ยถึงจะมีโอกาสฆ่ากลุ่มเขาได้นะเหมือนเมื่อกี้นะครับพลิกเกมประมาณเนี้ย ก็มีโอกาสนะไม่งั้นก็ไม่ไหวนะครับเจอบอทโหดๆเนี่ยแป๊บเดียวนะครับเขายิงเข้ามา อ่ะส่วนใหญ่เราก็จะเห็นนะครับว่ามาจิมะถูกทำเป็น master นะครับเกียร์แล้วแต่นะคือจริงๆตัวนี้มันต้องเน้นทาง cri นะครับแต่ว่ามันก็มีทาง skill ที่ดีอยู่ก็จะไปเน้นอ่า skill แล้วก็เรื่องของค่าพลังโจมตีกายอันนี้ก็ได้นะแต่ผมว่าไปเน้นทาง cri ดีกว่าอ่ะก็แล้วแต่ความชอบนะอ่ะทีมนี้ก็ถือว่าโหดนะครับทั้งตัวทั้งเกียร์ แต่ว่าผมก็พลิกเอาชนะได้นะอ่ะเดี๋ยวมาดูเกมตั้งรับนิดนึงว่าทำไมถึงนี่ตั้งรับทีเดียว ห้าทีเลยนะ ที่ป้องกัน คือผมไม่สามารถมาสอนแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าเราเจอคนเก่งกว่าจริงๆไหมหรือเจอคนที่แบบว่าเล่นแล้วเล่นอีกนะครับหลักๆเลยนะครับผมเน้นตัวที่มีความถึกสูงเป็นหลักนะอ่ะซันกิฟถึกนะครับเพราะว่าเป็นสายพลังเลือดสูงนะครับคีริวนะครับนี่สายพลังแล้วก็มูดูยางตัวนี้ผม ให้ความสำคัญค่อนข้างจะเยอะแนะนำไปค่อนข้างจะเยอะว่ามันเป็นตัวแกนกลางที่ดีนะครับตัวทางถึกก็จะมีนี่สี่ตัวโคนี่มาเทอร์สื่อสายพลังหมดเลยนะครับ ต่อมาก็เป็นตัว buff อมตะนะครับอ่ะมูดูยางข้ามไปนะก็จะเป็นโซนิกละ โซนิกคือความถึกไม่ได้สูงมากนะแต่ว่าพอผมทำเป็น master รวมกับเกียร์นะครับแล้วก็ buff อมตะของมันแล้วก็ตัวรอบข้างฮิเมะครับฮิเมะก็ไม่ถึกครับแต่ว่ามัน buff อมตะหน้าป้อมแล้วก็ยืนตำแหน่งถือว่าใช้ได้นะก็จะประมาณนี้ไอ้ตัวนี้เพิ่งเอาเข้ามานะครับเพิ่งเอาเข้ามาสร้างเกราะเลื่อนครับแล้วก็ heal นะครับนี่แล้วก็ buff ต้าน skill นะ ต้าน skill ก็เป็นรองออก skill เอ้ยต้าน skill เป็นรองหลบ skill อยู่แล้วนะครับแล้วก็ทนายทนายเนี่ยมันยืนไกล อ่าแล้วก็ใส่เกียร์เน้นนิดนึงนะอันนี้ยังมีความตายง่ายนิดๆนะครับนิดๆนะครับ ก็ถือว่าได้อยู่แล้วก็โกคินะครับถือว่าเป็นตัวที่แอบแฝงถึกอยู่ประมาณนึงพอผมใส่เกียร์ประมาณนี้เนี่ยเกมตั้งรับมันก็ออกมาโหดได้นะส่วนแชมเปญผมเสียดายของครับทำเป็น master แล้วแล้วก็นำมาใช้สาเหตุหลักๆคือ ผมไม่มีตัวที่ มันมันดีกว่านี้แล้วอ่ะ ก็ต้องรอตัวในอนาคตนะครับก็อาจจะนำมาวางแทนนะครับเกมตั้งรับก็ประมาณนี้เน้นตัวถึกๆเอาไว้ก่อนตัวข้างหน้าตัวชนควรจะต้องมีนะครับตัวหนึ่งที่วิ่งไวๆนิดนึงนะแล้วก็ทีมเราควรจะมีตัวที่ buff อมตะบวกวิ่งไวมันจะช่วยกันได้ซันกิฟเป็นหลักเลยครับ มูดูยางครับสองตัว อ่ะสองตัวเนี้ยเป็นหลักเลยนะครับซันกิฟมูดูริยางนะครับอ่ะถ้ามีคิริวก็คิริวนะครับเป็นตัวชนนะ เนี่ยตัวนี้ก็มาทางถึกนะครับคนนี้มาเทอสื่ออ่ะลองไปจัดทีมดูนะครับเน้นตัว damage ไม่ต้องเยอะมาก ถ้ามีตัวดาวินชีเนี่ยเราอาจจะใช้ตัว damage แค่ หนึ่งถึงสอง ตัวเท่านั้นครับที่เหลือไปเน้นตัวถึกเน้นตัว buff อมตะเนี่ยรับรองได้ว่าเกมตั้งรับมีผลนะอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากคือเกียร์ลดแร่นะครับควรจะต้องใส่ให้ได้ทุกตัวนะซันกิฟใส่นะครับกระดิ่งลดแร่นะครับ อันนี้ลดแร่นะครับนี่ ตุ๊กตาของเมยจางนะครับนี่รองเท้าลดแร่นะครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้ลดนะครับเพราะว่าเดือนนี้มันมี buff ลดแร่อยู่ก็เลยไม่ได้ลดนะอ่ะตัวนี้ก็ชุดฮาโลวีนนะครับโซนิกชุดฮาโลวีนครับอันนี้รองเท้าครับอันนี้รองเท้าครับนี่ชุดฮาโลวีนนี่ชุดฮาโลวีนแล้วก็กระดิ่งสังเกตเห็นได้ว่าทีมผมเนี่ย เกียร์ฟรี แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่เหลือก็ใช้เกียร์ประยุกต์เอาละกันนะครับก็รับรองได้ว่าจะดีขึ้นนะเกียร์รถแรกสำคัญนะครับลองหามาใส่ดูนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ